วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอก
แต่ณวันนี้ ก้าวใหม่ก้าวใหญ่ๆ ที่พวกเราจะต้องช่วยกันประกาศ ให้พี่น้องประชาชนรับทราบ สานฝันสู่สันติสุขนะครับเป็นก้าวใหม่ซึ่ง น้องๆจะต้องมาช่วยกันกับเราสานฝันสู่สันติสุขนำพาพี่น้องภาคประชาชนในจังหวัดยะลา ไปตามฝันนี้ให้ได้ ขอฝากความหวังแล้วก็ขอบคุณขอให้น้องๆทุกคน ได้ประสบความสำเร็จทั้งในการอบรมครั้งนี้ และ ในอนาคต ถ้าได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ได้รับการเสริมสร้างในวันนี้ ไปสู่ ความฝันของพวกเราทุกคนในการเป็นนักจัดรายการที่ดีมีคุณภาพ อาจจะถึงขั้นไปประกอบอาชีพหรือไปใช้ประกอบ เป็นแขนงหนึ่งในการปฏิบัติหน้าที่ในอนาคตก็จะเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างยิ่งขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าว
ซึ่งมีศูนย์ปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบาย
สวัสดีค่ะ
และยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ฮัลโหล
เป็นองค์กรขับเคลื่อน
เป็นไงบ้างมัดวันนี้เช้านี้นะคะคุณผู้ชมเราสองคนชัยนะและก็มัดเตาะนะคะเรามาอยู่กันที่
ทั้งงานด้านความมั่นคง งานด้านการพัฒนา งานด้านกระบวนการยุติธรรม และงานปฏิบัติการข่าวสาร
โรงแรมยะลาไมเฮาส์
เฮ้ยคุณผู้ชมอาจจะเข้าใจผิดว่าเราสองคนมาทำอะไรที่
โดยแบ่งการดำเนินการออกเป็นเจ็ดกลุ่มงาน
เอามาดินเนอร์
โรงแรมนะ
พร้อมทั้งได้
เปล่า
บ้าเขินไม่ใช่วันนี้เราอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่มีแต่น้องๆเยาวชนส่วนเราสองคนนั้นเป็นเยาวเกินหรือเปล่า
จัดระดับพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาออกเป็นสามพื้นที่ประกอบด้วย พื้นที่เสริมสร้างความมั่นคง โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
เฮ้ยเขามีอะไรหรือเปล่าที่นี่นะคะแต่ที่แน่ๆนะ
ค่ะ
เป็นหน่วยรับผิดชอบหลัก
คะเป็นโครงการจัด
พื้นที่เร่งรัดการพัฒนา
ผู้ประกาศและก็นักจัดรายการวิทยุของ
โดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
เยาวชน
เป็นหน่วยงานรับผิด
ใช่ค่ะจัด
ด้วย
ชอบหลัก
ขึ้นโดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
และพื้นที่เสริมสร้างการพัฒนา กำหนดให้กลไกราชการปกติ
ซึ่งเป็นที่ทำงานของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งบรรยากาศในวันนี้นะคะเป็นน้องๆเยาวชนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาเรียกได้ว่าเป็นรุ่นแรกนะคะรุ่นบุกเบิกซึ่ง
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้รับผิดชอบหลัก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เป็นหน่วยงานหลักในการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่
จะมีอะไรบ้าง
ปฏิบัติการภายใต้แผนปฏิบัติการ
ค่ะสำหรับน้องๆ
ค่ะ
ขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาจังหวัด
นะคะที่สนใจอยากจะเป็นพิธีกรผู้ประกาศ
อืม
ชายแดนภาค
ข่าวรวมถึง
ค่ะ
ใต้
ดีเจอย่างพวกเรานี้นะ
ของรัฐบาล
อืมค่ะ
คะต้องไม่พลาดกับโครงการนี้ค่ะ
โดยแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติ
ค่ะแน่ๆนะคะเราจะมีในส่วนของ
ด้วยการใช้นโยบายสานใจสู่สันติเป็นตัวขับเคลื่อนในการแก้ไขปัญหา
ตอนนี้เราเริ่มกันที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา
โดยอาศัยแนวความคิด
พื้นที่ไหนจะเป็นรายต่อไปต้องติดตามนะคะแต่ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไป้ดูบรรยากาศการฝึกอบรมนักจัดรายการเยาวชนกันนะคะว่าเขาอะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างแล้วจะมีวิทยากร
การต่อสู้เพื่อเอาชนะสงครามประชาชนด วยการยับยั้ง ขัดขวางและทำลายยุทธศาสตร์เจ็ดขั้นตอน และโครงสร้างการบริหารของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเจ็ดฝ่ายเพื่อโดดเดี่ยวสภาองค์กรนำ
ใครบ้างมาให้ความรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะตามมาค่ะเราสองคนจะพาไปดู
กดดัน และจับกุมกองกำลังติดอา การฝึกอบรมผู้ประกาศข่าวและนักจัดรายการเยาวชน เป็นโครงการที่ทางศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้จัดขึ้น เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะของเยาวชนในเรื่องของการเป็นผู้ประกาศข่าวและนักจัดรายการวิทยุ รวมทั้งการขยายเครือข่ายเป็นนักข่าวพลเมือง เพื่อขยายให้เยาวชนได้มีส่วนร่วมด้านการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร การเสริมสร้างความเข้าใจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งการอบรมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หนึ่ง ดำเนินการระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีการฝึกภาคทฤษฎีประกอบด้วยหลักการประชาสัมพันธ์ การจัดทำรายการวิทยุ ตลอดจนการประชาสัมพันธ์ด้วยสื่อต่างๆ นับเป็นครั้งแรกที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เปิดโอกาสให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดยะลา ที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นผู้ประกาศข่าวและนักจัดรายการวิทยุ ได้มาเรียนรู้และสัมผัสถึงกระบวนการต่างๆของการเป็นผู้ประกาศข่าวและนักจัดรายการวิทยุ ซึ่งในวันนี้น้องๆเยาวชนจะมาด้วยใจที่มุ่งมั่น และคาดหวังว่าจะได้อะไรกลับไปมากกว่าความรู้และประสบการณ์ในครั้งนี้อย่างแน่นอน และในวันนี้ค่ะ เราก็ได้นำความรักความห่วงใยจากพี่ๆสื่อมวลชนในพื้นที่มาร่วมเป็นกำลังใจและร่วมแสดงความยินดีให้กับน้องๆที่เข้าอบรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับก็พี่ชื่อพี่ตั้มนะครับ ก็ยุทธนาจะไม่มานก็ทำงานด้านสื่อสารมวลชนในพื้นที่ของจังหวัดยะลาเป็นผู้สื่อข่าวพิเศษ ประจำช่องเก้าสมทนะครับแล้วก็อยู่ในสังกัดของกรมประชาสัมพันธ์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยะลาด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่เราเห็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่ให้ความสนใจกับงานด้านด้านการข่าวสื่อสารมวลชนนะครับซึ่งน้องๆเหล่านี้จะเป็นพลังที่บริสุทธิ์นะครับที่จะเติบโตแล้วก็นำเอาข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์เพื่อที่จะนำไปสู่การประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็รับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แล้วก็ที่เป็นจริงในพื้นที่ครับ ในฐานะที่พี่เองก็ทำงานด้านสื่อสารมวลชนมาประสบการณ์ก็ได้สอนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสิ่งที่สำคัญที่อยากจะฝากถึงน้องทุกๆคนก็คือว่าการที่จะเป็นนักสื่อสารมวลชนที่ดีอันดับแรกเลยครับ ง่ายๆก็คือหนึ่งต้องมีใจรัก รักอย่างเดียวไม่พอ ต้องให้ความสนใจทะเยอทะยานแล้วก็พยายามเก็บข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์นะครับเพื่อที่จะนำมาใช้ในงานด้านสื่อสารมวลชนของตนเองวันนี้น้องก้าวมาสู่การเป็นนักจัดรายการซึ่งก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่น่าสนใจน้องจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จะได้รู้จักกับสังคมแล้วก็จะได้รู้จักกับงานในพื้นที่ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างน้องๆสามารถที่จะแสดงความรู้สึก แสดง ความรู้ของตัวเองในด้านการประชาสัมพันธ์ได้อย่างเต็มที่ก็ขอให้น้องทุกคนพยายามครับแล้วก็เชื่อว่าถ้ามีความตั้งมั่นแล้วก็ชอบในงานด้านสื่อสารมวลชนจริงๆพี่เชื่อว่าน้องจะก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายที่อาจจะไกลเกินกว่าสิ่งที่พี่ทำก็เป็นไปได้ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ผมวีรยุทธ์แสงโนรีนะครับ ซึ่งเป็นสื่อของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ แล้วก็เป็นสื่อของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะครับ ซึ่งเป็นข่าวของวิทยุโดยตรงนะครับ ในตรงนี้ ในตรงนี้ผมก็อยากจะฝากนะครับ น้องๆที่เข้าอบรมในเรื่องของการเป็นสื่อนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเสนอข่าวด้วยความเที่ยงตรง เป็นธรรม นะครับ และเราต้องไม่ฝักฝ่ายฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับ เราต้องเสนออ่า ทั้งทั้งทั้งผู้ที่เป็นข่าวและผู้ที่ถูกกล่าวหา เราต้องเสนอพร้อมๆกันในแนวทางเดียวกันทั้งหมด เราจะไม่เลือกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เพราะถ้าเราเลือกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเสนอข่าวฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เท่ากับว่าสื่อนั้นจะไม่เป็นกลาง ไม่มีความยุติธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นสื่อหนึ่ง เราต้องมีใจรัก ไอ้นี้ใจรักนี่เป็นอันดับหนึ่ง ถ้าเรามีใจรักเราสามารถทำข่าวได้ดีที่สุดนะครับ โดยเฉพาะผมที่ทำข่าวมากว่าเกือบ ยี่สิบ ปี นะครับ ตรงนี้ได้รางวัลมามากมาย โดยเฉพาะรางวัลที่ทำให้เราได้ ภูมิใจจนจนวันนี้นะครับ ก็คือถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การเสนอข่าวยอดเยี่ยมของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อปี ห้าสิบ ที่ผ่านมานะครับ นี่คือ เป็นความภูมิใจของชีวิตเราที่ประสบความสำเร็จในการเป็นสื่อมวลชนในพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องฝากน้องๆนะครับ การทำสื่อเนี่ย อันดับแรกเลยหนึ่ง การเสนอความเที่ยงตรงนะครับ แล้วก็ ต้องมีใจรัก อย่าท้อถอยนะครับ ต้องสู้ตรงนี้ และเราจะได้สิ่งที่เราปรารถนามานะครับ ขอขอบคุณครับ ครับ
นอกจากนี้น้องๆเยาวชนผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับความรู้จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้มอบความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์สลับแลกเปลี่ยนกันทำกิจกรรมสันทนาการ เพราะวันนี้เป็นวันแรกเป็นภาคของทฤษฎีจะต้องเก็บเกี่ยวความรู้ให้ได้มากที่สุด และที่สำคัญค่ะยังมีพี่ๆของเรายังได้ให้กำลังใจและให้เคล็ดลับของแต่ละคนด้วยนะคะว่าการเป็นผู้ประกาศที่ดีนั้นจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
ครับ อยากจะฝากไปถึงน้องๆนะครับการทำงานเนี่ยเราต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมายแล้วก็ต้องรักงานนั้นๆด้วยนะครับการที่จะเป็นนักจัดรายการหรือผู้ประกาศข่าวที่ดีนั้นนะครับต้องรอบรู้แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับเพราะการพัฒนาตัวเองนี่ทุกๆเรื่องทั้งบุคลิกภาพสุขภาพการดูแลเสนอข่าวสารพี่น้องประชาชนสิ่งที่รับทราบตรงไปตรงมาตรงนี้ครับเป็นหัวใจของนักประชาสัมพันธ์
ค่ะมีเคล็ดลับอะไรไหมคะ
เคล็ดลับก็คือต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเพราะต้องดูแลเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าสื่อสารมวลชนนี่เรางานเราไม่แน่นอนเพราะบางครั้งอาจจะมีงานข่าวแบบนู้นงานข่าวอย่างนี้เพราะฉะนั้นสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญครับต้องดูแลถือว่าสำคัญมากครับ
สวัสดีค่ะน้องๆเยาวชนค่ะพี่ปลาณัฐมนต์ เลี้ยวสกุลค่ะสำหรับนะคะ เคล็ดลับหรือว่าการประชาสัมพันธ์ที่ดีนะคะอันดับแรกเลยน้องๆจะต้องรักในวิชาชีพของตัวน้องๆเองแล้วก็ที่สำคัญจะต้องรักในองค์กรด้วยนะคะก่อนที่เราจะไปประชาสัมพันธ์หรือว่าเป็นพิธีกรนั้นเราจะต้องเตรียมข้อมูลความรู้ให้เราได้มีความรอบรู้ก่อนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราได้ไปดำเนินรายการหรือว่าไปบอกเล่าบอกกล่าวในเรื่องของข้อมูลประชาสัมพันธ์นั้นจะต้องเป็นข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็มีความรอบรู้ด้วยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพวันนี้พี่ปลาไม่สบายนะคะยังไงน้องๆรักษาสุขภาพกันด้วยเพื่อที่เวลาเป็นพิธีกรหรือที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะจะมีเสียงที่สดใสแล้วก็ไม่ป่วยแบบนี้นะคะวันนี้พี่ปลาลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะ นักสื่อสารมวลชนเยาวชนที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ ยังจะต้องทำหน้าที่ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า และข้อมูลข่าวสารของทางราชการ ในด้านการพัฒนา และด้านการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งเป็นสื่อกลางการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อต่างๆ ในฐานะเป็นเยาวชนผู้ประกาศข่าว และนักจัดรายการวิทยุ เพื่อมุ่งสู่ฝันสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกันค่ะ
บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกันบนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉัน